พูดวันนี้อย่างแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยน
เฮ้ยอ้าว
ถ้ามันชัดเจนแล้วทำไมมันต้องเปลี่ยนอะคะ
แต่มาหาว่าท่านพูดกลับไปกลับมามันไม่ใช่
เอ้าพอคุณให้คำตอบที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่จริงๆมันเป็นความผิดเราเหรอ
คือต้องถามก่อนเลยว่าที่มันต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันยังคิดไม่เสร็จใช่ไหมมันถึงต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ไปที่อีกหนึ่งแคนดิเดตดีกว่าครับนะฮะที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นนายกครับแล้วเขาก็บอกว่าอย่าไปถามรัฐมนตรีนะหรือว่าที่ปรึกษาคนอื่นในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต
อืม อืม
ให้รอฟังจากเขาเดี๋ยวเขาจะเคาะในวันที่10พฤศจิกายนนี้มีไทม์ไลน์มาแล้วครับ
เมื่อวันที่4นะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับคุณเศรษฐาเนี่ยตอบคำถามนักข่าวเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะครับว่าวันที่10พฤศจิกายนรู้เรื่องทุกอย่างรู้ที่มาที่ไปทุกอย่างมีขั้นตอนไทม์ไลน์กฎกติกาที่ชัดเจนและต้องให้เกียรติคณะกรรมการด้วยซึ่งตนอยากให้เป็นไปตามขั้นตอนเพราะเดี๋ยวจะเกิดความสับสนอย่างที่บอกเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเรื่องสำคัญอาจจะมีความเห็นต่างบ้างแต่ทุกคนก็ยอมรับว่าจะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ลักษณะหรือขอบเขตหรือปริมาณการกระตุ้นเศรษฐกิจเท่าไหร่อย่างไรก็ต้องมาพูดคุยกันคุณเศรษฐานะครับยังแสดงความเห็นใจคุณจุลพันธ์ด้วยโดยบอกว่าโหทำงานหนักมากแต่เวลามีไมค์มาจ่อปากเนี่ยท่านก็ต้องตอบแต่ก็เป็นเรื่องที่เราอยู่ระหว่างการทำงาน
ครับ ครับ อ๋อ
ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
อ๋อครับ
พูดวันนี้อย่างแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยน
เฮ้ยอ้าว
ถ้ามันชัดเจนแล้วทำไมมันต้องเปลี่ยนอะคะ
แต่มาหาว่าท่านพูดกลับไปกลับมามันไม่ใช่เพราะมันอยู่ระหว่างการคุยเวลาคุยกับแบงค์ชาติเขาก็มีข้อเสนอกลับมาก็กลับมาบอกเมื่อสื่อเอาไมค์จ่อปากเขาก็พูดว่ารับฟังแบงค์ชาติรับฟังสภาพัฒน์ก็มาบอกว่าพูดจาไม่รู้เรื่องโอ้โห
เอ้า
ไปเหยื่อแล้ว เหยื่อแล้วเหยื่อแห่งการสื่อสารแล้ว
ก็มันจะเหมือนตอนแรกที่บอกเดี๋ยวจะเกิดความสับสนคำถามนี้เลยนะคะที่เกิดความสับสนเพราะใคร
ให้ข้อมูลออกมาแล้วเดี๋ยวมันขัดแย้งกันข้อมูลใครให้ฮะ
หรือว่ายังไงหรือว่ามันผิดที่นักข่าวผิดที่นักข่าวป่ะครับถามนักข่าว
แบบทำไมถึงไปถามคุณจุลพันธ์
ใช่ถามสื่อ
ก็มันไม่มีใครให้ถามไง
แล้วมันเป็นเรื่องที่ก็ต้องมีคำตอบให้ไหมพอคุณให้คำตอบที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่จริงๆมันเป็นความผิดเราเหรอ
คือต้องถามก่อนเลยว่าที่มันต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อ่ะงั้นยอมรับมาตรงๆมันยังคิดไม่เสร็จใช่ไหมมันถึงต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เออ
ถ้ายอมรับตรงนี้ได้มันอาจจะเสียหน้าน้อยลงกว่านี้ป่ะหรือว่าแบบ
เออ
แล้วจะให้ยังไงวะ
คือที่ประชาชนเขาสงสัยกับการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าเขาคิดว่านโยบายเนี้ยมันคิดมาเสร็จแล้วแล้วพอคุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเขาก็เลยรู้สึกสับสนน่ะแล้วพอบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดความสับสนก็ต้องถามว่าที่สับสนนะสับสนเพราะใครแล้วที่แบบนักข่าวเอาไมค์ไปจ่อปากคุณจุลพันธ์สถานการณ์มันคือห้องแถลงข่าวตึกนาลีสโมสร
อืม อืม
ที่มีไว้สำหรับแถลงข่าวให้นักข่าวได้ซักถามกับรัฐมนตรี
เออ
และพอคุณจุลพันธ์มานั่งดิฉันผิดเหรอคะที่ดิฉันเป็นคนถามอ่ะ
อืม
ก็คือคุ
ก็คุณไม่ได้มานั่งเพื่อให้ฉันถามเหรอ
ณมาเพื่อมาตอบคำถามไง
เออ
แล้วพอคุณตอบ อย่างหนึ่งแล้วพออีกวันหนึ่งหรืออีกวันสองวันก็เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
แต่มาหาว่าท่านพูดกลับไปกลับมามันไม่ใช่อ้าวก็ท่านพูดกลับไปกลับมาจริงๆไง
เออ
มันอาจจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือ
เออ
ทุกครั้งที่พูดอาจจะต้องโน้ตไว้ว่าซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
อืม
เออ
ไม่ใช่บอกว่าก้อนเดียวแน่นอน1 กุมภาแน่นอน
เออ
พอมันมีคำว่าแน่นอนต่อท้ายอ่ะแล้วพอคุณเปลี่ยนอ่ะคนก็ถึงได้บอกว่ามันกลับไปกลับมา
เออ ใช
ใช่
แต่ถ้าคุณบอกว่าเอาจริงเรื่องนี้มันยังไม่ตกผลึก
่
อืม
ตอนนี้อยู่ในระหว่างหารือซึ่งระหว่างหารือมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
เออ
เราคิดว่าประชาชนเข้าใจได้นะ
ใช่